บอนสีสวยสองสามสี่บารมีบอนมาแล้วจ้าจะส่งด่วนจีไปรษณีย์จ่าหนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทรหรือทักไลน์หาน้องก้อยอัปเดตสาวสวยๆสุดๆได้เลยนะครับพี่บอนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆจากต้นนี้ที่มือผมแตะอยู่พี่ด้านหน้านี้เริ่มกันเลยครับผมกับอ่า เพชรประกายดาวครับพี่เพชรประกายดาวต้นนี้หนึ่งร้อยหน้าสวยๆครับพี่เพชรประกายดาวแจมแจ่มจ้าแล้วก็แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่แม่ฟ้าหลวงรัศมีจันทร์หน้าสวยต้นนี้ครับพี่นี่เลยรัศมีจันทร์สองร้อยห้าสิบครับพี่หน้าแจ่มแจ่มนี่เลยเหลืองสวยครับพี่เหลืองชมพูขาวเขียวเนาะสวยหลักสีสองร้อยห้าสิบรัศมี จันทร์ครับพี่ต้นนี้ปีศาจแดงปีศาจแดงแผงจ้าใบลูกตาหน้าเขียวด่างชมพูสวยๆนะครับผมต้นนี้ครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาลเจ็ดร้อยครับพี่สวยๆปีศาจแดงหน้าหวานๆครับพี่ใบลูกตาลเจ็ดร้อยงามๆจ้ะอ่ะด้านนี้ ทองสยามหน้าสวยครับพี่ต้นใหญ่เลยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยทองสยามครับพี่หนึ่งร้อยชมอ่า ไม่ใช่ชมพานหนุมานเออหนุมานเผาลงกาครับพี่หนุมานเผาลงกาหนึ่งร้อยจะหนึ่งร้อยหนุมานเผาลงกาสวยสวยต้นนี้ครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้า แผงหน้าแผงหน้าแผงครับพี่มณีล้อมเพชรหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยจะมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะครับพี่แล้วก็ศิราหุ้มทอง ศิราแผงครับพี่นี่เลยหน้าด่างขาวเหลืองนะฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนี้ศิราหุ้มทองแผงครับพี่ใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ใบด่างฮาร์ปครึ่งนะพี่เนาะร้อยห้าสิบศิราหุ้มทอง แผงจ้ะแล้วก็มีสีปาดนะพี่อันนี้คือไซส์ใหญ่ผมขอร้อยห้าสิบแล้วกันมีสองต้นคู่นะสองต้นคุ้มกัดสีสวยแล้วครับพี่สีปาดสองต้น ในกระถางกระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบจะพี่สีปาดใหญ่ๆกัดสีสวยแล้วครับผม เมืองลิกอหนึ่งร้อยชมพูสวยวันชังครับพี่นี่เลยเมืองลิกอร้อยเดียวแล้วพี่แล้วก็แม่ฟ้าหลวงเนาะหนึ่งร้อยเช่นกันครับพี่ต้นนี้อ่ะสวยๆแม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยแล้วก็เรกาซี่เรกาซี่ครับพี่สวยขยี้ใจอ่ะต้นนี้ต้นนี้ครับพี่เรกาซี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบ เลกาซี่ส่วนต้นนี้ตะวันมาราการครับพี่นี่ใบใหม่เปิดเหลือกมาแล้วเด้อสองร้อยตะวันมาราการครับพี่ตะวันมาราการสองร้อยต้นนี้ใบใหม่เปิดเหลืองมาแล้วสวยๆส่วนต้นนี้รัก เอ้ยเดี๋ยวนะมีกี่ต้นนะพี่นะต้นนี้อ่ะรักเอ้ยรักเอ้ยถึงต้นนะพี่หน้าสวยๆรักเอ้ยหนึ่งร้อยจ้ะเขียวขาวแดงนะพี่รักเอ้ยสวยสามสีเลยร้อยเดียวร้อยเดียวรัก เอ้ยรักเอ้ย เลกาซี่หนึ่งต้นครับพี่ด้านในสวยๆหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองเนาะเรกาซี่เลกาซี่ สวยๆร้อยห้าสิบต้นที่สองและต้นนี้คอนมูลบอนสีสวยตับพระจันทร์ครับพี่คอนมูลคอนมูลเจ็ดร้อยห้าสิบจ้างามงามงามครับพี่ต้นใหญ่ไซส์โตล้นกระถาง ห้าจุดห้า ครับพี่คอนมูล บอนสีตับพระจันทร์ครับพี่นี่เลยเหลือง ป้ายเขียวครับพี่เม็ดแดงเจ็ดร้อยห้าสิบคอนมูลจ้ะแล้วก็ ตรงนี้เกสรภูมิรินครับพี่เกสรภูมิรินหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้นนี้นี่เราเอาไปเลี้ยงกันต่อครับพี่สายกำลังน่ารักร้อยเดียวเกสรภูมิรินนางเลื่อมรายวันครับพี่นี่เลยบอนสีสวยตับอ่า ตับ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 อ่าชาละวันนะพี่ตับชาละวันเนาะเออนางเลื่อมรายวันครับพี่สามร้อยหน้าสวยสวยครับพี่นี่เลยตับไก่ทองชาละวันครับพี่ต้นนี้นี่กัดแม่สีมาแล้วสวยๆเด้อฮับครึ่งสามร้อยนางเลื่อม รายวันครับผมนางเรื่องรายวันอ่ะด้านนี้ เออ รักเอ่ยรักเอ่ยอ๋อตรงไอเนื้อด้วง <laughs> เนื้อด้วงเนื้อดวงใหญ่เนื้อดวงใหญ่สองร้อยครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ป้ายแดงแจ่มแจ่มครับพี่นี่เลยพื้นเขียวพื้นขาวเลยนะ ขาวตัดแดงเลยสองร้อยเหนือดวงเมืองนครชุมครับพี่หนึ่งร้อยต้นใหญ่หน้า สวยๆร้อยเดียวเมืองนครชุมครับผมแล้วก็ต้นนี้ครับพี่ ต้นนี้สยบปัตตภีครับพี่ด่างสวยชมพูเข้มเข้มจะพี่สยบปัตตภี ต้นนี้สองร้อยครับพี่งามงามเลยนี่ล็อตใหม่มาแล้วสยบปัตตภีสองร้อยจ้า รักเอ้ยรักเอ้ยรักเลยกันแล้วกันครับพี่จ้าเจอสวยอีกหนึ่งต้นครับพี่รักเอ้ยหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองรักเอ้ยร้อยเดียวจ้ะเมอริกอเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยเนาะต้นที่ สองต้นที่สองบับเบิลบีนี่เลยเหลืองเขียวเม็ดขาวครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบับเบิลบีต้นนี้หอคำ หลวงครับพี่นี่เลยแดงตัดด่างเหลืองสวยๆครับพี่น้องชื่อว่าหอคำหลวงหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่หอคำหลวงตัวนี้แดงตัดเหลืองทองสวยแจ่มว้าวแจ่มว้าวเลยจ้ะร้อยห้าสิบมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองเนาะผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอ่ะมณีแผงครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต้นที่สองจ้ะมาอ้อมเสามาทางด้านนี้ครับพี่ติดเสาติดเสาอ่า เดี๋ยว นี่ต้นนี้ครับพี่แหมฉัตรธินกรก่อนแล้วกันหนึ่งร้อยฉัตรธินกรครับพี่ใบกลมๆกินนารีเล่นไฟหนึ่งร้อยเส้นกันครับพี่กินนารีเล่นไฟปราสาทเพชร ต้นนี้ครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยปราสาทเพชรครับพี่ปราสาทเพชรร้อยเดียว แล้วก็เกสรอ่ะเกสรใหญ่อันนี้เกสรใหญ่ครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งมันเป็นเกสรไซส์อ่าหนึ่งร้อยใช่ไหมต้นนี้ผมขอร้อยห้าสิบเกสรใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เกสรภูมิลินอ่าต้นโตต้นโตล้นกระถาง ห้าจุดห้า และหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะเกสรภูมิรินแล้วก็สาวนครนะสวยสวยเอ้ยไม่สวยสาวเออสาวได้เล่าจะสวยเท่าสาวนครหันแนวหนึ่งร้อยครับพี่สาวนครชัยหนีแห่สาวนครชัยศรีเออถูกแล้วถูกแล้วครับพี่แล้วก็ หอคำหลวง หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองห่อคำหลวงหน้าแดง ตัดด่างเหลืองสวยๆแจ่มๆเช่นกันจ้ะแล้วก็ต้นนี้เอออุทยานหลวงครับพี่ใบกลมๆเนาะสวยๆเลยอุทยานหลวงราชพฤกษ์หนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยอ่าเอาไปเลี้ยงกันสวยๆน่ารักน่ารักเลยต้นนี้จ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ร้อยเดียว และตรงนี้ตรงนี้ราศี มีนหน้าแผงครับพี่มีนแผงสวยสวยนี่เลยจากต้นนี้ฟอร์มแจ่มมากครับพี่ราศีมีนนะหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ ราศีมีนหน้าแบบว่าด่างสวยขาวสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ เจ็ดแปด รอบต้นนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็ อ่าบงกชนางฟ้าต้นนี้บงกชนางฟ้าครับพี่ไม้ชมพูนะเป็นไม้ใบแข็งก้านแข็งครับพี่เลี้ยงผมแนะนำเลี้ยงนอกตู้ได้นะไม้ต้นนี้ครับพี่เพราะว่าใบเขาแข็งมากนี่แบบว่าไม่ต้องกลัวอากาศร้อนเลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่บงกชนางฟ้าเลี้ยงในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีแล้วก็มณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าดั้งเดิม หน้าดั้งเดิมหน้า original ครับพี่หน้าต้นตำรับเนาะหนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรจ้ะมณีล้อมเพชรส่วนต้นนี้ครับพี่ อ่าซับพูนผลด่างแจ่มๆเลยครับพี่ซับพูนผลหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่แดงเป็ดเลยแดงเป็ดเลยซับพูนผลนะพี่ร้อยเดียวจ้ะอ่ะใบหอกด่างชมพูครับพี่น้องชื่อว่าณลินทิพย์ณลินทิพย์หนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยนี่เลยหอกด่างสวยๆณลินทิพย์ร้อยเดียวจ้า มณีล้อมเพชรครับพี่หน้าดั้งเดิม original หน้าต้นตำรับครับพี่เจออีกหนึ่งต้นนะอ่ะหนึ่งร้อยต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยต้นที่สองมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมต้นตำรับ original อสงไขยเขียวกัดชมพูมาแล้วครับพี่หวานหวานจะเขียวกัดชมพูมาแล้วอสงไขยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับผมหนึ่งร้อยจะอสงไขยแล้วก็ต้นนี้ครับพี่โอ้ยด่างสวยเลย เทพสายรุ้ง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 อ่าเดี๋ยวจะแอคโคทำไมเนี่ยพี่แอคโคให้ด้วยเนาะอ่ะต้นนี้ครับพี่เทพสายรุ้งหนึ่งร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ด่างสวยครับพี่อาโฟกัสให้ดูใกล้ๆอีกหนึ่งทีครับพี่สวยมากหลากสีครับพี่เทพสายรุ้งใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่นี่ด้านข้างเบิ่มเบิ่มเลยและต้นนี้ ลูกไม้ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้แม่อุ้มฝักเป็นรักเอยนะพี่นะรักเอยรักเอยนะรักเอยที่เรารู้จักกันเนี่ยแต่คือเขาเป็นแม่อุ้มฝัก อ่าแล้วก็ได้เป็นเมล็ดออกมาเนาะได้เป็นเมล็ดเป็นลูกไม้แล้วก็ต้นนี้ก็เอามาผ่าเช็คความนิ่งทีนี่ต้นนี้คือด่างสวยเลยลูกไม้ รักเอยครับพี่มีหน่อด้วยนะมีหน่ออีกสองหน่อครับพี่เห็นไหมขึ้นซ้ายขึ้นขวาเลยแล้วหน่อด่างสวยด้วยครับพี่หน่อด่างสวยด้วยหลอดใหม่ต้นแม่ก็ด่างสวยต้นนี้ลูกไม้รักเอยครับพี่สองร้อยห้าสิบยังไงก็คุ้มครับพี่สองหน่อกับอีกต้นแม่หนึ่งต้นไม้หัวด้วยสองร้อยห้าสิบลูกไม้รักเอยมีให้กระถางเดียวนะครับผมนี่เลยไว้เลยต้นนี้ครับพี่สวยๆจ้ะแหมใบแม่ด่างแจ่มจึ้งสองห้าศูนย์ลูกไม้ รักเอยและต้นนี้ลิ้นมังกรไฟ มีหน่อแล้วเส้นกันครับพี่ลิ้นมังกรไฟอ่ะนี่เลยเขียวตัดแดงครับพี่เขียวตัดแดงสวยๆลิ้นมังกรไฟพร้อมหน่ออีกประมาณเท่าที่เห็นหนึ่งหน่อครับพี่กับต้นแม่ลิ้นมังกรไฟหนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะนี่เลยไม้หัวพร้อมหน่อเขียวตัดแดงลิ้นมังกรไฟ ร้อยห้าสิบจ้ะพี่ต้นนี้เนาะนี่ใหญ่ๆพร้อมหน่อด้านใน ต้นนู้นเดี๋ยวผมมุดอะไรเลยกันนี่ขออนุญาตมุดขออนุญาตมุดเออต้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตะวัน มาราการครับพี่สายใหญ่สวยไหมสวยไหมสวยเนาะเฮ้ยตะวันมาราการสายใหญ่ครับพี่สวยสวยเลยสามร้อยก็นี่ก็สามร้อยครับพี่ใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัวเช่นกันครับพี่ต้นใหญ่ใบใหม่เปิดเหลืองสวยๆครับพี่ตะวันมาราการสามร้อยจ้าต้นนี้โตๆเลย เท้ารำไพครับพี่สองต้นคู่ในกระถางสองต้นคู่ในกระถางพี่หนึ่งกระถางมีสองต้นเท้ารำไพหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอ่าสวยๆต้นโตทำฟอร์มกอไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่หนึ่งร้อยเท้ารำไพเท้ารำไพต้นนี้ทองหล่อครับพี่ทองหล่อนี่เลยหน้าหล่อๆหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ทองหล่อเข้มเข้มอ่ารอแบบเข้มเข้มครับพี่ร้อยห้าสิบทองหล่อต้นนี้ ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วครับพี่นี่เลยไม้แรสวยอมตะครับพี่ธาตุบางแก้วเม็ดสีรอยแจ่มมากครับพี่หน้าแบบว่า ไอ้สวยๆร้อยเดียวร้อยเดียวอ่าธาตุบางแก้วครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย สวยๆเลยต้นนี้จะ จัดไปอ่ะแล้วก็ หนุมานหนุมานตัวเก้าครับพี่ต้นนี้ตัวเก้านี้ใบร่างด่างเหลืองแทมแทมไม่ใช่ครับพี่ใบนี้ใบทิ้งใบทิ้งใบทิ้ง <laughs> อ่ะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนุมานตัวเก้าครับพี่ร้อยเดียวครับพี่หน้าให้สวยนี่เลยเขียวชมพูเขียวชมพูหนุมานตัวเก้าร้อยเดียวจ้าและทางด้านนี้มีดาราอ่ะดารา ดาราลายไฟดาราลายไฟครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบดาราลายไฟต้นนี้พุทธคุณด้านในต้นนี้ครับพี่โอ้ยสวยๆเลยครับพี่นี่เลยน้ำกิ้งบนใบบอนกุดิกกุดิกกุดิกอ่ะเดี๋ยวผมปัดออกก่อนอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบพุทธคุณครับพี่นี่เลยหน้าด่างเหลืองสวยครับพี่เหลืองแดงเขียวแจ่มแจ่มพุทธคุณร้อยห้าสิบและลูกไม้ ต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่สีเขาจะออกเขียวอมเหลืองเหลืองอมเขียวสีออกเลมอนเลมอนนะพี่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบลูกไม้สีเลมอนละกันผมเรียกเป็นลูกไม้เลมอนหนึ่งร้อยห้าสิบเขาจะแล้วก็จะมีเม็ดสีขาวแดงครับพี่กระจายทั่วทั้งใบครับพี่ต้นนี้นะร้อยห้าสิบลูกไม้เขียวเหลืองเลมอนครับพี่อาร์เทมิส หนึ่งร้อยจัดไปต้นนี้ครับพี่ร้อยเดียวอาร์เทมิสอาร์เทมิสจ้ะหนึ่งร้อยครับผมและทางด้านนี้ครับผมอ่าไม้อีกหนึ่งต้นที่ไม่ได้พูดชื่อนานมากครับพี่มณีวาสนาครับผม ผมนี่คือเกือบจะลืมชื่อไปแล้วนะพี่นะฮะนานมากนานมากต้นนี้ ยุบหายไปแล้วแล้วก็มาผ่ารวมไม่รู้ ไม่รู้เป็นอะไรปลูกไปโอเคได้มาหนึ่งต้นครับพี่ <laughs> มณีวาสนาหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่เลยเขาจะด่างขอบใบนะพี่นะแล้วก็ไล่เข้ามาครับพี่นี่เลย ขอบใบทั่วทั้งใบสวยๆหนึ่งร้อยมณีวาสนาสีการนะจ๊ะพิเศษเฮ้สีการจนาพิเศษเฮ้ถูกแล้วครับพี่สีกาญจนาพิเศษ หนึ่งร้อยครับพี่นี่เลยสวยหวานฉ่ำหวานฉ่ำสีการเจนสองเจนสองอ่าหน้าสวยสว่างหน้าสวยสว่างครับพี่เจนหนึ่งเขาจะออกแบบว่าทึบๆดำๆมืดๆเนาะอันนี้เจนสองครับพี่ หนึ่งร้อยสีกาญจนาพิเศษจ้ะแล้วก็ อันนี้ศิลา ศิลาหน้าเดิมครับพี่ศิลาหุ้มทองหน้าเดิมจะเป็นแบบนี้อันนี้คือหน้าดั้งเดิม original นะพี่ศิลาผมว่าหายากนะหายากกว่าหน้าแผงตอนนี้ศิลาดั้งเดิมแบบว่าแทบจะหายสาบสูญครับพี่ แต่ผมยังผ่านทำจำนวนอยู่นะหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ ศิลาหุ้มทองหน้าดั้งเดิม original ใครอยากเก็บไม้แบบว่าหน้าแท้หน้าเดิมครับพี่ศิลาต้นนี้เนาะนี่เลยจ้ะหน้าเดิมหน้าเดิมอ่า แล้วก็มาทางตรงนี้ ดาราเออดารายังไม่ได้ขึ้นนะพี่ดารานพรัตน์ครับพี่นี่ใบนี้สวยแจ่มจึ้งเลยน่าจะเป็นใบใหม่ล่าสุดครับพี่หนึ่งร้อยดารานพรัตน์ครับพี่ดารานพรัตน์ลูกไม้ใบกลมๆครับพี่ใครชอบสายใบกลมตัวนี้ใบกลมบล็อกเลยครับพี่ทรงถ้วยเลยตัวนี้ สองร้อยลูกไม้ใบกลมๆอ่าใบกลมๆใครใส่ใบกลมตัวนี้ขอสองร้อยพี่ใบกลมสวยเลยแล้วก็เศรษฐีครับพี่ ใครอยากเป็นเศรษฐีต้นนี้ต้นนี้นี่ด่างแดงเข้มๆหาครึ่งหาครึ่งเศรษฐีบ้านนอกครับพี่เศรษฐีบ้านนอกสวยๆสองร้อยครับพี่ต้นนี้ครับพี่แดงฉ่ำๆเลยครับผมสองร้อยเศรษฐีบ้านนอกจ้า บังเกิดเกล้าครับพี่บังเกิดเกล้าอันนี้เป็นไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่ต้นใหญ่นะพี่เนาะนี่เลยใบเท่าฝ่ามือแล้วป้ายสวยแจ่มจึ้งครับพี่ไม้หน่อบังเกิดเกล้าสวยตัวไวเดี๋ยวผมยกไม้ดูเดือดูความใหญ่อ่าไม้หน่อสวยตัวไวนี่ต้นนี้เบลเลอร์เบลเลอร์แล้ว หลอดใหม่เหมือนจะมาอีกแล้วสองร้อยครับพี่ไม้แยกหน่อบังเกิดเก้าอ่าต้นใหญ่ไม้หน่อสวยโตไวแข็งแรงครับพี่ส่วนมากเออถ้าใครแบบว่าไม่ชอบเป็นชิ้นผ่านพี่ไม้หน่อไม้หน่อเพราะว่าเวลาแยกหน่อมาปาดติดเขี้ยวเลยนะพี่นะเขาจะมีหน่อพุ่งขึ้นมาข้างๆแบบแบบเร็วแบบเร็วกว่าปกติอ่าสองร้อยบังเกิดเก้าครับผมต้นนี้นี่เลยสมพานโคงครับพี่เขียวตัดแดงแดงตัดเขียวสวยๆต้นนี้ครับพี่ทรงสวยสี่ใบหนึ่งหลอดหลอดมาแล้วครับพี่นี่โอ้โหดูหลอดดูหลอดดูหลอดแดงบนเขียวล่างครับพี่สมพานโคงสองร้อยห้าสิบครับพี่ต้นนี้สวยจริงอะไรจริงอ่ะสองร้อยห้าสิบ สมพานคงครับพี่สมพานคงสวยๆเลยต้นนี้แล้วก็วิมานรักไม้ใบกลมครับพี่นี่เลยเปิดหน้ากัดแดงมาแล้วสวยๆครับพี่เม็ดแดงเออแล้วก็เมื่อนแดงที่พื้นใบมาแล้วสวยๆสองร้อย วิมานรักวิมานรักครับพี่วิมานรักต้นนี้สวยๆอ่า ทองขวัญเมืองโอ้โหหน้าเขียวตัดฉ่ำเลยต้นนี้เขียวตัดฉ่ำเลยทองขวัญเมืองครับพี่เขียวเหลืองครับพี่แล้วก็มีมีแบบว่า แดงละเลื่อละเลื่อนะพี่นะนี่เลยตัดความพื้นเหลืองสวยๆครับพี่ ทองขวัญเมือง อะไรดีสองร้อยห้าสิบตัวนี้กันขอสองร้อยห้าสิบครับพี่อ่าทองขวัญเมืองสองร้อยห้าสิบครับพี่หน้าตัดสวยๆเลยต้นนี้ครับผมแล้วก็โชคล่ำซำหน้าแผง ด่างพาสเทลนะพี่สองร้อยโชคล่ำซำพาสเทลครับพี่สองร้อย สวยๆเส้นกันจัดเส้นกันเนาะแล้วก็มาทาง อ่า ต้นนี้เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว อึบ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  รอฟอร์มหน่อยแล้วกันอ่าแบ่งต้นไหนลูกไม้ลูกไม้เออเดี๋ยวลูกไม้ลูกไม้นี้ดีกว่าสวยนะพี่นะสวยขยี้ไตใบกลมๆครับพี่นี่เลยเม็ดขาวชมพูใบกลมบล็อกลูกไม้เป็นเม็ดอึ่งเขาเรียกว่าลายอึ่งลายอึ่งเออลูกไม้ลายอึ่งครับพี่สวยอมตะต้นนี้สามร้อยห้าสิบใบกลมบล็อกหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ลูกไม้มีแบ่งให้ต้นเดียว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 ครับพี่ลูกไม้ ใบกลมอึ่งสามร้อยห้าสิบสวยสวยจ้ะแล้วก็กาคาบพริกบอกเลยว่าคาบมาอย่างเยอะครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบกาคาบพริกครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งกาคาบพริกร้อยห้าสิบคาบเยอะคาบสวยอ่ะอีกหนึ่งต้นครับพี่คาบมาเยอะเช่นกันคาบมาเยอะไม่แพ้กันหนึ่งร้อยห้าสิบต้นที่สองกาคาบ พริกครับพี่นี่เลยร้อยห้าสิบต้นที่สองเนาะคาบมาเยอะคาบมาแบบสวยๆเลยต้นนี้จ้ะมา ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้ต้นนี้นี่ขมิ้นตองอ่อนครับพี่ขมิ้นตองอ่อนไม้แร่ไม้สวยไม้ใหม่ไม้จำนวนอย่างน้อยครับพี่เขียวตัดเหลืองมีความส้มกระจายครับพี่นี่เลยหลอดใหม่มาแล้วขมิ้น ตองอ่อนต้นนี้ครับพี่ขอสี่ร้อยห้าสิบสวยๆจ้ะพี่จ๋าขมิ้นตองอ่อนนะครับผมนี่เลยสี่ห้าศูนย์สวยจัดมีแบ่งให้ต้นเดียวเช่นกันเช่นกันจากขมิ้นตองอ่อนครับผมต้นนี้จ้าอ่ะสนใจต้นไหนครับพี่กิ่งกลางและกลางกิ่งครับพี่นึกถึงมอที่สวยนึกถึงสองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับ